ทุกวันนี้ประเทศไทยพี่น้องประชาชน ดูแล้วเราคงต้องพึ่งตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างมันแสดงให้เห็นว่า รัฐบาลข้าราชการหรือผู้มีอำนาจก็ตามนะครับ มีความเห็นแก่ตัวมากพอสมควรในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางคนแล้วก็ ข้าราชการบางครั้งบางคนที่เราคิดว่าจะพึ่งพาได้ กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ คนเหล่านี้ถ่วงความเจริญในหลายเรื่องทำไมผมถึงบอกว่าเจ้าที่หรือว่าคนที่มีอำนาจรวมทั้งนักการเมืองบางคนที่พยายามที่จะถ่วงความเจริญของประเทศไทยเพราะว่าในหลายสิ่งหลายอย่างที่เราปรากฏตามข่าวแล้วก็ปรากฏตามโลกโซเชียลนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเขมรผู้นำเขมรบางคนก็ออกมาแฉ อดีตผู้นำไทยหรือว่าอดีตนักการเมืองไทยบางคนหรือว่าบางคนก็เป็นนักการเมืองอยู่แล้วนะครับว่า มีการนำเงินไปฝากนำทองไปฝากอันนี้เรื่องจริงเรื่องเท็จนี่เราก็ควรดูฟังหูไว้หูนะครับว่าบางครั้งข่าวทางประเทศเขมรเขาอาจจะมีการปั่นให้คนไทยนั้นมีความแตกแยกกันภายในประเทศมีความเกลียดชังกันภายในประเทศก็เป็นไปได้นะครับเรื่องนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางฝั่งเขมรนั้นก็เห็นอยู่นะครับว่าเขาพยายามที่จะ มีปัญหากับไทยในหลายเรื่องแล้วก็มีปัญหากับ คนไทยอดีตนักการเมืองไทยบางคนที่ รู้สึกว่าเอาเงินสีเทาไปฝากไว้กับ นายฮุนเซนทางฝั่งเขมร อะไรประมาณนี้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งนักการเมืองไทยบางคนที่ ยังเป็นนักการเมืองแล้วก็มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีรายชื่อว่า เป็นหัวโจกหรือว่าเป็นคนหนึ่งหนึ่งในสามหนึ่งในสี่หนึ่งในห้านะครับที่นำเงิน ที่ไม่รู้ว่าเงินนี้มาจากไหนเอาไปฝากกับทางฝั่งเขมรในการลงทุนหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามตามที่ปรากฏทางโลกโซเชียลนะครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับนักการเมืองกับข้าราชการหรือใครก็ตามนะครับ สิ่งเหล่านี้มันย่อมเป็นสิ่งที่ไม่เกิดผลดีกับประชาชนคนไทยไม่เกิดผลดีกับประเทศไทยอย่างแน่นอนทำไมผมถึงบอกว่าไม่เกิดผลดีกับคนไทยไม่เกิดผลดีกับประเทศไทยเพราะว่าเงินเหล่านี้ถ้าสมมุติว่านะครับถ้าสมมุติว่า มันเป็นเงินที่เป็นเงินสีเทาเป็นเงินที่ เกิดจากการโกงกินประเทศแล้วนำไปแอบซ่อนกับประเทศกัมพูชาซึ่งกัมพูชานั้นก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกแล้วครับว่า เป็นพื้นที่ของสแกมเมอร์เป็นพื้นที่ของ คนโกงคนทุจริตหรือว่าอาชญากรรมแหล่งรวมอาชญากรรมข้ามโลกก็ว่าได้ในประเทศกัมพูชาดังนั้นปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ทราบตามสื่อทางโลกโซเชียลทางสื่อโทรทัศน์หรือแม้กระทั่งได้ยินจากปากต่อปากตามพี่น้องประชาชนตามแนวตะเข็บชายแดนก็ตามนะครับ เรื่องเหล่านี้บางครั้งมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยหลายคนนั้นห่อเหี่ยวพอสมควรว่า เอ๊ะ ขนาดผู้นำไทย เอ๊ะ ขนาดผู้นำของเราในอดีตที่ผ่านมาหรือว่านักการเมืองบางคนที่เราเลือกไปกับมือ เชื่อมั่นว่าจะทำให้ชีวิตเรานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดี จะช่วยกันพัฒนาประเทศกลับกลายเป็นว่ากลับมาโกงกิน แล้วเงินเหล่านี้ไปซุกซ่อนไว้กับประเทศข้างบ้านก็คือประเทศเขมร พี่น้องประชาชนคนไทยนี่ห่อเหี่ยวกับเรื่องนี้มากนะครับ แต่หลายคนก็รู้สึกเฉยๆ และบางคนนั้นก็รู้สึกว่าเราไม่รู้จะเลือกนักการเมืองไปทำไมถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าในส่วนตัวความคิดของตัวผมเองนี่ยังมีความหวังกับนักการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่านักการเมืองรุ่นเก่าไม่ดีนะครับ แต่นักการเมืองรุ่นเก่าที่ไม่ดีนั้นทำให้ปลาตัวเดียวเน่าคับข้องนะครับ หรืออาจจะปลาหลายตัวก็ได้ แต่ปลาเหล่านั้นเป็นปลาส่วนน้อยเป็นกลุ่มน้อยนะครับ แต่ปลาเหล่านี้กลับกลายเป็นปลาที่มีอำนาจเป็นจ่าฝูง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยกับการเมืองไทยกับระบบราชการไทยที่ปัจจุบันนี้ผมขอเรียกว่าระบบราชการไทยที่ห่วยแตกแล้วกันครับ ดังนั้นความหวังต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรที่พี่น้องประชาชนคนไทยเคยหวังไว้กับผู้นำประเทศกับสสกับนักการเมืองกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต่างๆนั้น มันก็พังทลายลงเพราะว่าเมื่อผลประโยชน์ไม่ตรงกัน ฝั่งเขมรก็ออกมาแฉพอแฉแล้วก็กลายเป็นว่ามีอะไรหลายอย่างที่พี่น้องประชาชนคนไทยไม่รู้กลับได้รู้นะครับ แต่ทั้งนี้นั้นผมบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลทางโลกโซเชียลนั้นเขาไม่ได้เปิดเผยหลักฐานอะไรมากมายว่ามันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ยกเว้นหลักฐานบางอย่างที่ผมอาจจะพูดไม่ได้นะครับ แต่พี่น้องประชาชนคนไทยก็คงรู้แล้วนะครับว่ามันคือหลักฐานอะไรครับ บางอย่างที่ไม่มีหลักฐานทางฝั่งเขมรก็กล่าวหาเราในบางครั้งเพื่อที่จะปั่นกระแสเฉยนะครับ ปั่นกระแสเพื่อให้ตัวเองนั้นมีความนิยมภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองสำหรับทางฝั่งเขมรซึ่งเป็นอยู่บ่อยครั้งนะครับ ในเวลาที่ใกล้เลือกตั้งเนี่ยเป็นบ่อยครั้งมากนะครับ ในช่วงปีปีไหนผมไม่แน่ใจนะครับ ในช่วงนั้นน่ะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเขมรก็เผาสถานทูตไทยเช่นกันนะครับ ในปีนั้นน่ะบางครั้งมันก็เป็นอะไรที่ดูเหมือนว่าเขาจะอาศัยไทยเป็นเกมการเมืองของเขาครับในเรื่องนี้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทางโลกโซเชียลไม่ว่าจะจริงหรือเท็จก็ตามนะครับ มันก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องเกษตรกรไทยมองซ้ายแลขวาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วผู้นำประเทศไทยคนที่เราเลือกไปนักการเมืองข้าราชการชั้นสูงข้าราชการต่างๆที่เป็นสีเทาเนี่ยเราพึ่งพาเขาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเวลาที่เราอยากพึ่งพานั้นเราจะพึ่งพาได้หรือไม่เช่นในช่วงระยะเวลาที่ราคาข้าวตกต่ำเหมือนปัจจุบันนี้ครับกลับกลายเป็นว่ากระทรวงที่ดูแลในเรื่องนี้ ไม่มีผลงานอะไรเลยนะครับเวลาที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวในช่วงที่ผ่านมานะครับในช่วงเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ย ก็กลายเป็นว่า เรื่องนี้ถูกตีกลับไปแต่ที่แน่ๆก็คือว่า งบประมาณไม่พอต้องรอกระทรวงการคลังในการที่จะอนุมัติงบประมาณดังนั้นพองบประมาณไม่พอเรื่องนี้พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรที่ทำนาเนี่ยก็มองซ้ายแลขวานะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วรัฐบาลมีเงินหรือไม่มีเงิน หรือยังไงกันแน่จะช่วยหรือไม่ช่วยจะช่วยก็นั่นนั่นนี่นี่บอกว่าจะช่วยให้ขึ้นทะเบียนแล้วก็แล้วพอให้ขึ้นทะเบียนเสร็จ ก็ทำไงรู้ไหมครับก็บอกว่าให้รอเกษตรกรก็รอรอแล้วรอเล่ารอจนถึงทุกวันนี้นะครับ ชดเชย หนึ่งพัน บาทต่อไร่นี่ข้าวนาปรังนะครับข้าวนาปรัง เกี่ยวไปแล้วเป็นเดือนสองเดือนนะครับเขาทำใหม่แล้วครับจนข้าวจะได้เกี่ยวอีกรอบแล้วนะครับประมาณสองเดือนข้างหน้าเนี่ยจะได้เกี่ยวอีกรอบแล้วนะครับข้าวนาปรัง เงินชดเชยก็ยังไม่ได้เลยครับ ถ้าเรื่องนี้รัฐบาลมีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยก็บอกพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเลยครับเขาจะได้ไม่มีความหวังหรือว่าเขาจะได้เข้าใจได้ว่าเออรัฐบาลไม่มีเงินรัฐบาล ช่วงนี้เก็บภาษีได้น้อยเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับเอาไปใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างอื่นช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับอาจจะได้ไร่ละห้าร้อยหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ใช่ไร่ละพันเนี่ย ก็บอกมาตามตรงก็ได้ครับพี่น้องเกษตรกรรับได้ครับผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายคนรับได้แต่หลายคนที่รับไม่ได้เขาก็ต้องรับอยู่ดีเพราะรัฐบาลช่วยแค่นั้นครับ เราไม่ไปประท้วงหรอกครับทุกวันนี้ประเทศไทยก็วุ่นวายมากพอสมควรครับประเทศไทยไม่ไปไหนมาไหนนะครับ ไปซ้ายไปขวาก็ไม่ได้จะเดินหน้าก็ฉุดรั้งกันไปเพราะอะไรรู้ครับเพราะว่าคนใหญ่คนโตแย่งอำนาจกันเองครับพี่น้องประชาชนไม่ได้แย่งอำนาจหรอกครับ แต่คนใหญ่คนโตนักการเมืองหรือใครก็ตามที่มีอำนาจในการที่จะปกครองประเทศหรืออำนาจบาตรใหญ่ในประเทศไทยนั้น พยายามที่จะแย่งอำนาจกันแต่สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นเอง ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า พี่น้องเกษตรกรไทยประชาชนคนไทยนี่ควรลุกขึ้นมานะครับ อย่าห่อเหี่ยวจิตใจครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าประเทศไทยจะมีปัญหากับเขมรเขมรจะแฉกับคนไทยยังไงอะไรก็ตามนะครับเขาแฉเพื่อให้การเมืองไทยวุ่นวายเขาแฉโดยที่ไม่หวังดีกับประเทศไทยนะครับการแฉนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับแฉมาเลยครับมีใครบ้าง ในครั้งหน้าพี่น้องประชาชนคนไทย จะได้ไม่เลือกครับจะได้ไม่เลือกไอ้คนที่โกงเงินประเทศไทยแล้วเอาไปซุกซ่อนไว้ที่เขมรครับเพราะเขมรนั้นเป็นประเทศที่ เอาง่ายว่าไม่ใช่ประเทศสีเทานะครับประเทศสีดำครับทุกวันนี้เขมรเนี่ยคือเป็นแหล่งรวมแก๊งสแกมเมอร์ค้ายาเสพติดเป็นแหล่งค้ามนุษย์อาชญากรรมทุกอย่างครับอยู่ในกัมพูชานะครับแล้วถามว่าผู้นำเขาทำอะไรก็ตามสภาพนะครับผู้นำเขาดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกวันนี้ผมอยากให้ตั้งสติคิดให้ดีนะครับก่อนที่จะ เชื่อหรือว่าก่อนที่จะมีความคิดที่ว่าห่อเหี่ยวรู้สึกสิ้นหวังหมดหวังสำหรับผมแล้วผมคิดว่าประเทศไทยนั้นตั้งแต่เป็นประเทศมาจนถึงปัจจุบันนี้ประเทศไทยไม่ไร้คนดีครับคนดีที่ผมพูดถึงคือว่า ดีมากกว่าชั่ว ดีมากกว่าเสียไม่ใช่ว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดีมากกว่าการทำชั่วนะครับ ดีมากกว่าการโกงกินคนแบบนี้ผมคิดว่ายังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับถ้ามาเป็นนักการเมืองก็คิดว่าน่าจะพัฒนาประเทศได้ดีพอสมควร ดังนั้นปัญหาต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทางโลกโซเชียลนะครับ ถ้าพี่น้องไม่อยากคิดมากก็คือลดการเล่นโทรศัพท์ลงลดการติดตามสื่อสารลดการติดตามข่าวสารต่างๆที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจของเราลงสำหรับผมปัจจุบันนี้นะครับการเล่นโทรศัพท์ผมผมก็ ใช้เฉพาะเวลาที่จำเป็นต้องใช้หรือว่าเวลาที่ต้องใช้ในการทำงานติดต่อสื่อสารแค่นั้นแหละครับถ้าผมนั่งเล่นโซเชียลทุกวันเนี่ยแต่ก่อนนี่สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับเวลาผมนั่งเล่นทุกวันนี้เต็มที่ยี่สิบนาที ถ้าอย่างแบบสุดๆก็คือไม่เกินสามสิบนาทีผมก็หยุดแล้วครับเพราะผมรู้ว่าบางครั้งการดูหลายเรื่องราวนี่มันก็ทำให้เราคิดมากเปล่าๆนะครับการติดตามข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การที่เราติดตามแล้วทำให้เราเครียดทำให้เรารู้สึกว่าเป็นกังวลในหลายเรื่องเนี่ยผมแนะนำว่าลดการเล่นโซเชียลหรือว่าลดการติดต่อสื่อสารในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่มันหลากหลายเกินไปลงก็น่าจะดีนะครับสำหรับคลิปนี้มาเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับว่าไม่ว่าฮุนเซนจะแฉประเทศไทยนักการเมืองไทยดีหรือไม่ดียังไงใครจะหอบเงินไปให้ฮุนเซนเก็บไว้หรืออะไรยังไงครับพี่น้องประชาชนก็ฟังหูไว้หูถามว่าจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าหลักฐานที่เขาพูดมาเขาไม่ได้มีการเปิดหลักฐานออกมานะครับว่าใครยังไงยังไงครับแต่สุดท้ายพี่น้องประชาชนก็คงรู้ดีนะครับว่านักการเมืองไทยข้าราชการไทยพ่อค้านายทุนไทยนั้นบางคนก็เป็นสีเทาบางคนก็เป็นสีขาวบางคนก็เป็นสีดำไปเลยก็มีดังนั้นมันมีทั้งคนดีแล้วก็คนชั่วไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนนะครับวงการข้าราชการก็มีข้าราชการที่ทั้งดีแล้วก็ข้าราชการที่ชั่วข้าราชการสีขาวข้าราชการสีเทา วงการนักการเมืองก็เช่นกันนะครับมีทั้งนักการเมืองที่ดีนักการเมืองที่ไม่ดี แต่สุดท้ายสิ่งที่พี่น้องประชาชนทำได้ก็คือว่าเวลาเลือกตั้งเราช่วยเลือกคนที่ ดีมากกว่าชั่วไปบริหารประเทศจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีรวมทั้งตัวผมเองด้วยครับ